พาทุกคนไปพบกับปลาคาร์ฟกันค่ะโอ้น้องๆเนี่ยบอกพี่มินบอกว่าพี่มินทำไมพี่มินไม่อัปเดตปลาให้หนูๆได้เห็นกันเลยก็ทราบอยู่แล้วว่าปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ที่จะจับได้ง่ายๆ วันนี้ก็เลยเป็น mission อย่างหนึ่งของพี่มินนะคะ ว่าเราจะไปบุกจับปลาคาร์ฟกันบ่อปลาของเราเล็ก ๆ เป็นกะละมังเล็ก ๆ นะคะกระชอนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะจับปลาได้ไหม อยากได้แบบหลายๆไซส์ให้ทุกคนได้เห็นนะ เฮ้ยได้มาแล้วโอ้โห ตัวนี้สวยงามมากทุกคน
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้จะพาทุกคนไปพบกับปลาคาร์ฟกันค่ะโอ้น้องๆเนี่ยบอกพี่มินบอกว่าพี่มินทำไมพี่มินไม่อัปเดตปลาให้หนูๆได้เห็นกันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกันว่าปลาของเรานะคะ สีสันจะสวยมากแค่ไหนแต่ที่สำคัญทุกคนเราจะเอาปลาให้ทุกคนขึ้นมาดูยังไงเพราะบ่อน้ำของเราฝั่งนู้นมันช่างกว้างใหญ่มากเลยไปว่ายน้ำเหรอแล้วมีวิธีไหมมีอย่างเดียวนะคะ ก็คือใช้กระชอนตักขึ้นมา แต่ถ้าจะตักขึ้นมาง่ายๆ ก็คงไม่ง่ายทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ที่จะจับได้ง่ายๆ วันนี้ก็เลยเป็น mission อย่างหนึ่งของพี่มินนะคะ ว่าเราจะไปบุกจับปลาคาร์ฟกันเพื่อมาให้ทุกคนได้ดูว่าสีสันและขนาดตัวเนี่ยจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวก่อนนะคือในบ่อเนี่ยนะมันมีหลากหลายไซส์เดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วกันว่าพี่มินจะจับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลางได้หรือเปล่าอ่ะไปเดี๋ยวไปจับปลากันค่ะแล้วเรานะคะก็มาดูวิวก่อนทุกคนนะ ตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดของที่ฟาร์มเราแหละ ซึ่งบ่อของเราก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าปลาของเรามีเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลงไปดูปลาคาร์ฟกันดีกว่า ตอนนี้ทุกคนนะบ่อน้ำของเราอ่ะมันไม่ได้แบบมีสีสันสวยงามเหมือนตอนแรกๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ใส่สี แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน จะมีสีหรือไม่มีสีน้องก็อยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะหลายคนบอกว่าพี่มินเห็นพี่มินมีจระเข้ด้วย น่ารักมากนะ อยู่รวมกับปลาคาร์ฟได้ ถ้าใครอยากมาดูนะคะจระเข้พี่มินก็มาที่นี่เลยค่ะ Birdyard Camping นะคะเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็คิดว่าเราอาจจะต้องใช้ตัวช่วย นั่นก็คือ boostkoi เพราะปลากินดีมากนะคะคือเทปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปลาขึ้นมีเลยคิดว่าอันเนี้ยอาจจะเอามาเป็นตัวที่ดักจับน้อง นั่นก็คือบ่อปลาของเราเล็ก ๆ เป็นกะละมังเล็ก ๆ นะคะ กระชอนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะจับปลาได้ไหมทุกคนอ่ะไปจับปลากัน เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องใส่น้ำนะคะ เข้ามาในกะละมังของเราก่อน แต่เราต้องใช้น้ำในบ่อทุกคน วิธีของเราก็คือใช้ boostkoi อะเป็นรสชาติของหอยนางรมนะคะ มันก็จะมีส่วนผสมหลักๆ คือหอยนางรมที่สำคัญเนี่ยคือมันจะช่วยเร่งในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ จะล่ำบึกปลาแต่ตัวล่ำๆโครงสร้างใหญ่ๆโปรตีนค่อนข้างสูงนะใครที่เอาปลาไปประกวดนะคะ ก็แนะนำสูตรนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้โอเค น้ำเราน่าจะได้แล้วพี่มินว่าพี่มินน่าจะจับปลาไม่ได้ตอนนี้นะคะเรามีมือฉมังเวทนะคะรอดักปลาอยู่แต่ว่าปลาไม่ขึ้นหรอกทุกคนเห็นไหมไม่มีปลาขึ้นเลยเป็นยี่ห้อนี้เลยพอแกะออกมาแล้วทุกคนนะเป็นกลิ่นอะไรรู้ไหมหอยนางรมมันแบบตีขึ้นหน้าเลยนะทุกคนนะถ้าเราตักขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่าอาหารของเขาเนี่ยค่อนข้างสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรแล้วเม็ดสวยมากนะคะเดี๋ยวพี่มินจะลองโยนไปนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะจับปลาได้ไหมนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะจับปลาตัวใหญ่ได้ไหมนะฮะโอ้ยนี่ไงโอ้โหเราได้แล้วทุกคน มาเราขออีกตัวหนึ่งเราจะจับปลายังไง เราจะจับโอ้โหเราได้มาแล้วตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนเราขออีกสักตัวด้วยนะทีนี้ก็แอบยากเดี๋ยวเราอาจจะต้องโปรยเราอาจจะโปรยอาหารปลาเข้าไปอีก ดูซิว่าน้องจะขึ้นมาไหมนะคะ อยากได้แบบหลายๆไซส์ให้ทุกคนได้เห็นนะ เฮ้ยได้มาแล้วโอ้โห ตัวนี้สวยงามมากทุกคนตัวนี้สวยงามมากนะคะขออนุญาตเดี๋ยวเห็นนะว่าสีสันของน้องเนี่ยคือสวยงามอร่ามมากเลยนะทุกคนก็ตัวเนี่ยค่อนข้างล่ำเลยนะน้องแต่ละตัวเนี่ยไม่ค่อยป่วยเลยทุกคนอยู่ในบ่อน้ำนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของแร่ธาตุดินอะไรในนั้นแล้วก็มีอาหารปลาที่ดีมาช่วยส่งเสริมให้น้องโตไวมากขึ้นด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่บางบ้านบางบ้านอาจจะแบบบ่อไฟเบอร์บ่อปูนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำน้ำจะต้องสะอาดแล้วก็ออกซิเจนนะทุกคนนะถ้าสมมติว่าทุกคนเลี้ยงอยู่ในแบบบ้านนะในบ่อปูนหรืออะไรออกซิเจนก็สำคัญนะคะต่อมาก็คืออาหารปลานั่นเองค่ะโปรตีนถ้าถึงน้องก็จะมีสุขภาพร่างกายที่กำยำแข็งแรงเวลาเราจะไปซื้ออาหารปลาก็ต้องดูโปรตีนสูงๆเข้าไว้นะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วคนถามใช้อะไรก็เหมือนเดิม boostkoi นะคะจริงๆมี2สูตรหลักๆพี่มินตอนนี้คือกำลังเร่งเรื่องของกล้ามเนื้อพี่มินก็จะใช้ในสูตรของหอยนางรมนะคะที่เป็นถุงสีฟ้าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงบ่อกันนะคะ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้น่าจะประมาณอีกสัก2 เดือนนะเดี๋ยวพี่มินจะมาอัปเดตใหม่เกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะคะแต่รับรองว่ารอบหน้ามาเนี่ยปลาและน้ำนะต้องสวยมากๆแน่ๆเดี๋ยวพี่มินจะเริ่มแต่งสีในบ่อใหม่อีกทีนึงนะคะอีกอย่างหนึ่งทุกคนนะถ้าใครมาแคมปิ้งบ่อนาคือเล่นไม่ได้ทุกคนเพราะบ่อค่อนข้างลึกนะปลาเราก็เป็นปลาสวยงามอาจจะแบบตกปลาไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพี่มินไม่มีจำหน่ายปลาคาร์ฟนะทุกคนนะไม่ต้องถามนะไม่ได้จำหน่ายนะคะอันนี้เอามาให้ดูเพื่อความสวยงามเท่านั้นค่ะใครที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะซื้ออาหารปลานะคะยี่ห้อไหนนะคะอันนี้พี่มินก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งละกันสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่คลิปนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปกันค่ะบ๊ายบาย